ก็เลยย้ำผ้าห่มใส่อัน
สวัสดีครับน้องน้องหญิงพระเอกรูปหล่อ
ครับ สวัสดีครับ
น้องปามี่ แล้วก็พระเอกคู่
ผม
โอ้ยบางสภาพแต่ละคนเนี่ยมาทายอยู่มื้อเช้าเลยนะ
ขวัญ พระเอกคู่ขวัญสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่างเปานะครับผม
ลมทะเลมันตีผม
สวัสดีครับสวัสดีไอ้เปา
สวัสดีค่ะ คุณมด
โอเคขอบคุณมากสวัสดีครับคุณสุครับเจ้านายครับ
มดมด
สวัสดีค่ะแม่งก็ละ
ฮะ
พูดอะไรนะเมื่อกี้ไม่ได้ยิน
ไม่ไม่ได้อะไรหรอกไม่ได้พูดอะไร
เอาใหม่สิไม่ได้ยิน อะไรนะ
เออสุดสวยมากเลยครับเจ้านาย
อ่าโอเค
อ่า หัวคลิปนะครับเดี๋ยวไปถ่ายตอนเย็นอีกครับถ่ายสักนิดหน่อยบรรยากาศชายทะเลสวัสดีนะนนท์สวัสดีนางเอกอ๋อมแหมมหลับนะครับผม
กินอีกแล้ว
ก็จะหลับแล้วตอนนี้
ฮะ โอเคครับนะนนท์เป็นไงไม่เจอกันหลายวัน สบายดีนะอ่า
ป๋ามดมากเลย
คิดถึงไหม
ป๋ามดมากเลย
จริงอ่ะอ่า ก็ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็ไปด้วยกันเดี๋ยวไปเที่ยวเนี้ยกลับไปแล้วก็ไปรถตู้ ที่นั่งผมก็ ผม
เรา
ตีตียาวแล้วนะ
เราเรามีร้านเราบอก
ตียาวแล้วนะนอน
ร้าน เรา
นั่งเลยนอน
นอนนอนยาวซื้อฟูกมาแล้วด้วย
ไม่ไม่เรา เบย
เออ ซื้อฟูกมาแล้ว เราจะไปด้วยกันนะครับแฟนคลับ FC ไปกับน้องขวัญแล้วก็น้องปามี่ถูสุเจ้านายผมแล้วนนนท์แล้วก็
อยากเอายัง แต่ว่า
คุณนางเอกอ๋อมแอม
แต่ว่าอย่างอื่นข่อยข่อยบ่ค่อยมาข่อยเคยซิมมาแล้ว
นะครับผม
แต่ว่าข่อยชอบข่อยชอบผัดนางรมเนาะ
อ่ะว่าไงน้องหญิงมาอยู่นี่เป็นไงคะ โอ้หน้าตาดีมากเลยนะเนี่ย มีแฟนยัง ดีมากเลย อย่ามีนะ แฟนคลับกำลัง
อย่าเพิ่งมีเลยมันปวดหัว
ใช่มากับพี่เปาก็ต้องโสดเหมือนพี่เปา
เออใช่ เพราะเปา
ใช่นี่ก็โสด พี่เปาพา
ไม่โสดเหมือนเปาได้ แต่อย่าอกหักเหมือนเปานะ
เขาเลิกหาแล้วจ้า
เออใช่ เอออ่าเห็นแล้วโอเคเลยเอาครับคลิปนี้อ่าดูบรรยากาศเล็กน้อยนะครับเจ้านายครับผมง่วงนอนยังครับผม
ยังครับ
เหรอหน้ายังไม่ล้างสวยเหมือนเดิมนะ
ไม่ล้างตอนนี้ตอนนี้ยังไม่ล้างเดี๋ยวกลับไปจะไปล้าง
โอ้หน้าตา ครับผม
ยังไม่ลา
อย่าลืมครับแฟนคลับคอมเมนต์มาเราสนับสนุนเอ่อหัวใจให้องค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็เราทำงานด้วยความตั้งใจทุกๆคนเลย อืม กลุ่มก็เรียกกลุ่มอะไรกลุ่มใหม่กลุ่มอะไรนะ
ครับ
หัน
รถตู้
ป่วย
ษา
หรรษารถตู้หรรษาครับรถตู้หรรษาก็จะมีอ๋อมแอ๋มมีณนนท์
ประตูหันษาเปลี่ยนแกล้งแล้ว
ฮะเออเปลี่ยนแก๊งไม่เปลี่ยน
เพราะว่าคนที่อยู่ประจำคืออีปามนี่อยู่ในนั้นน่ะ
อ่า
อยู่ในรถคันนั้น มีปามมี่คนเดียวที่อยู่นอกนั้นหายหมดแล้ว
ใช่ อ้าวทำไม
คนหนึ่งกับ คนหนึ่งกับจีไปแล้ว ว่าหนาแกล้ง
อ๋ออ๋อไป
จีไปแล้ว คนหนึ่งไปอยู่วงวงอื่น คนหนึ่งแยก
เขาเขาไปหาทำเลเองไอ้เปา
ห้า
เปา เขา
เช้าแล้วจ้าเช้าหมวยมากิน
อีกคน ไม่เขาไปหาทำเอให้เองอะ
อ่ายำหอยนางรมมาต้องพัทยานะ
นะเออ
มากินแค่หอยนางรมนะครับ แล้วก็จะไปนอนบ้านป๋ามดนะครับ
นอนโรงแรม
นอนโรงแรมป๋ามด ที่ป๋ามดไม่ได้อยู่หายังซ้ำอยู่พี่น้องเจอกันคืนนี้ เขาตาโลพัทยานะครับ ปากทางเขาตาโลนะครับ เจอกันครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเอาสักคลิปหนึ่งดีกว่า ปามี่เป็นไงครับพระเอกรูปหล่อ
ใช่ไหม นี่สี่สิบ
รอนะครับผมเนี่ย บรรยากาศทะเลครับ อันนู้นเกาะล้านนะครับ น่ะ เกาะล้านนะครับน่ะ
เกาะล้านนี่เด้เรือที่ไอ้ปามี่เห็นน่ะเด้เป็นเรือ
ที่ ไกล ๆอะ เออ เกาะล้าน
เรือสินค้าเรือประมง
บรรยากาศเกาะล้าน ตอน ตอนมาครั้งแรกกี่ขวบวะน้องหญิง
โอ้ย
อะไรนะคะ
ตอนมาครั้งแรกกี่ขวบ มาพัทยาเนี่ย อายุเท่าไร?
เจ็ดค่ะ
อ๋อ 7 ขวบ แล้วนี่ ตอนนี้เท่าไรแล้ว?
ยี่สิบค่ะ
โอ้โฮ หลายปีนะ โอ้โฮ ตั้ง 10 เท่าไรอะ 17 ปีกว่าจะมา เปลี่ยนแปลงเยอะไหม?
อะไรนะคะ
เปลี่ยนแปลงเยอะไหม?
ก็
เอาตรงนะ
เหมือนมันเหมือน
แต่ก่อนไม่ถมทรายตรงเนี้ย
ตอนนั้นมันมันเป็นชายหาดไม่มีทรายแบบนี้มันจะเป็นอ่ามันจะเป็น
หาดน่าเล่นชายหาดน่าเล่นมาก
มันจะเป็นชายหาดถึงเกือบถึงถนนเลย
แต่ก่อนที่เล่นนะ แต่ทุกวันนี้เห็นสภาพนี้ไม่เล่นเลย
อันนี้เขาทุ่มเททรายใหม่ ทำทรายใหม่ ทำ บอ่า
แต่ก่อนตรงตรงต้นไม้ตรงเนี้ยมันแบบแบบน้ำมันจะหอดเขาจะตะเลนพาเด็กหน่อยมาเล่นอยู่ตลอด
ชายหาดใหม่นะครับพัทยา นี่ครับบรรยากาศครับ
เนี่ยหน้าหาดหน้าวัดกระทิงทองหาดกระทิงทองเนี่ยแต่ก่อนสาวน้อยก็มาพักแรมที่นี่สองสองคืนสามคืน
เออ อา
แล้วก็ไปดูโชว์ทิฟฟานี่
อา
แล้วก็เด็กน้อยแดนเซอร์ก็มาเล่นน้ำกันตรงนี้สนุกสนุกสนาน
แล้วครูเอมาเปล่าตอนนั้น
อยู่ที่
เหรอ ยังอยู่ไหม?
อยู่เพราะว่าก็ไปดูทิฟฟานี่ด้วยกัน
อา อ๋อ
นี่แหละครูเอก็พาเด็กน้อยมาเล่นน้ำแกชอบครูเอแกชอบเล่นน้ำ
อาๆ ครูเอไปหาพื้นที่ไว้ จับจองไว้ให้เปา
โอ้ยบ่ไปน้ำเล้าดอก
เดี๋ยวเราไปผู้เดียวรอด
แล้วไปผู้เดียวก่อนข่อยพันพร้อมหนีสินข่อยหลายอยู่แต่ว่าทุกคนก็ต้องไปนั่นแหละแต่ยังไม่อยากไปตอนนี้
เออ เออ อ๋อมแอ๋มสวัสดีจ้ะ นางเอกอ๋อมแอ๋ม
เอาถามมาคือกันครับว่าเอา
ขนาดนอนยังสวยเลยอะ นางเอกอ๋อมแอ๋มอะ
เขากำลังสูสีกันอยู่
จ้า จะไปโทรนะ
ยังยังเจ้ามาคนยังตื่นแล้ว
เออ ครับ ตื่นแล้ว
จ้า
เป็นไงครับ จะเปลี่ยนผู้จัดการไหมอ๋อมแอ๋ม บริการดีหรือเปล่าผู้จัดการขับรถดีไหม?
มีอะไรให้กินอีกไหมเนี่ยนอกจากอันเนี้ย อร่อยมากเลยปามี่
ผ่านงานแล้ว
พี่ซดเอาซดเอา
ผ่านงานแล้ว
พี่พี่ก็
โอเค
พี่ก็ว่าพี่กินก๋วยเตี๋ยวมาได้ถ้วยหนึ่งแล้วนะ พี่ยังกินได้อีกเลยเหรอ
โอ๊ยนี่ครับ อันนี้ครับ วันนี้โอ้โฮ
เลิศ
ณนนท์นี่ก็ตก ปีนี้ก็ออราเลยนะ ร้องเพลงสุดยอดเลย เสียงเขาดีอยู่แล้ว เอ๊ย ไม่ใช่ เอ่อ ณนนท์ดีอยู่แล้ว อ่า น้องขวัญ น้องขวัญ สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ผมว่าอยู่ พี่นนท์ขึ้นร้องเพลงตอนไหน
ชาย
เออ ใช่ เออ ขอโทษทีครับ พูดผิดครับ
ชายคนหนึ่งบอกถึงคน
เออ
แสดงว่านี่นอนอิ่มเหมือนนี่นี่
เออ เออ
นอน
ครับ
นอนยาว
ว่า
วันฝักแล้วก็ฝากไปส่งเด็กน้อยโรงเรียน
โอ้เสียดายจังเลยแม่
แล้วก็พรุ่งนี้มานั่งกันอีกไหม
มา
มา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 
โอเคพรุ่งนี้เจอกัน
เจอกันนะแม่จะรู้ไหมว่าหนูนั่งอยู่ตรงไหนอ่ะ
อาจจะมา อาจจะมาเร็วกว่า เพราะว่าเลิกตีหนึ่งก็จะมาเลย
เออ
ตีหนึ่งตีสองอยู่นี่
แม่จะเดินหา
เดินหาได้
เดินหาเอานะแม่นะ
เดินหาได้
บรรยากาศครับผม
ยังไงหนูก็อยู่บริเวณนี้
ใช่ใช่
เจ้านายที่เคารพของผมครับผม
ตัวเล็กมันกินข้าวช้า
ดีแล้วครับแม่ผมก็จะได้ไปนอน
แต่แซ่บโอ้ย
มาสำนีได้ลูกค้าจะคนละนี่
กินผู้เดียว
เออสองคนก็ดีแล้วแม่
ได้พอค่าอาหารหลานนี่
บรรยากาศ
โอเคครับ
อั่งเปาครับผม รู้จักกันมานานแล้ว เป็นญาติสนิท เหมือนญาติสนิทอะครับผม
เอามาก็ต้องกับแกตลอด
ไหน
มาเนี่ย ถ้าถ้าไม่เห็นแม่มาขายหอย
อ๋อ
ก็จะบอกแกโทรเรียกให้
อ๋อมีเบอร์ใช่ไหม?
มีเบอร์แล้วตอนนี้ก็ขอเบอร์ไปเองแล้ว
อา เดี๋ยวขอสัมภาษณ์ อ่า น้องหญิงสัก 1 นาทีนะแฟนคลับ FC
อ่ะถามเลยค่ะ อยากถามอะไรก็ถามไปเลยจ้า
น้องหญิง อ่าเป็นยังไงครับ
แฟนแล้วอ่ะ
มาอยู่สาวน้อย
ค่ะ โอเคดีค่ะ
แล้วใครแนะนำมาครับ?
แม่ค่ะ
แม่ใครครับ?
แม่หนูเอง
อ๋อ เขา เขารู้จักเหรอ ไม่ใช่ เพราะนึกว่าแม่ แม่ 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 แม่อะไร เขาเรียกแม่ FC อะไรอย่างเงี้ย อ๋อ แม่เราเลยใช่ไหม
แม่หนูเลยค่ะ
แม่แฟนคลับ
เออแล้วบ้านอยู่ที่ไหนครับ จังหวัดอะไรครับ?
อยู่ขอนแก่นค่ะน้ำพองค่ะ
อ๋อ น้ำพอง อ๋อ ไม่ไกล
เออน้ำพองจังหวัด
อาได้ยินชื่อสาวน้อยมานานแล้วใช่ไหม?
นานแล้วค่ะนาน
ตอนนั้น ตอนนั้น ตอนนั้นทำงานที่ไหน ตอน
รถแห่ค่ะ
อ๋อ รถแห่ของคณะอะไรครับ?
ยักษ์ขาวพนมซาวขอนแก่นค่ะ
อ๋อ แล้วก็เปลี่ยนมานี่เลยใช่ไหม?
จากบ่เจ้า
อ๋อ แม่แนะนำมาอยู่นี่ดีกว่าใช่ไหม? โอเค นี่ครับ น้องหญิงนะครับ เสียง เสียง เสียงเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะเนี่ย อ่า มีความสามารถ
เสียงหวานเสียง
เสียงหวาน เสียงโอเคเลยอะ ไม่งั้นต้องเป็นแดนเซอร์ยาวเลย นี่เขาให้ขึ้นว่า เราต้องมีน้ำเสียงที่มีคุณภาพ
นี่เป็นตะลิตัวนะเบิร์ด
ใช่ไหม
แค่นี้ได้ได้ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง
เจ้านายบอสโจคงจะโอเคอะ อา สกรีนแล้วไง และอีกคนที่เสียงดีกว่าน้องก็มีนะครับ นี่ครับคุณอั่งเปาครับผม
หา
<laughs> อา อั่งเปาก็สุดยอดครับผม เขาไม่ธรรมดา ความสามารถเยอะ เอาละครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ บรรยากาศพัทยาครับผม บ้านผมเองนะครับผม ก็แพลนมาหาเจ้านายผมหน่อยครับ เพราะว่า สวัสดีครับเจ้านายครับ สม สมควรจะนอนได้แล้วครับผม
อ่าสวัสดีครับ
สมควรจะนอนได้แล้วนะครับผม เพราะคืนนี้มีงานนี่ยังไม่ได้นอนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ถึงเวลานอนค่ะ
อา ครับผม อา นะนนท์ นนท์ เดี๋ยววันเย็น ๆ นี่จะตามไปถ่ายนะ ไปถ่ายคลิปหน่อยให้แฟนคลับ FC เขาคิดถึงแล้ว ไม่ ไม่ได้ ไม่ลงช่องผม โอ้โฮ หลายวันแล้วเนี่ย
ครับ
หลายวันแล้วไม่ได้
เอาดาราส่องตินี่
โอ้ ได้ช่อง
ดาราช่อง
เอ้าก็เก็บลิขสิทธิ์ป๋ามดเฮ็ดจั่งใด
ดาราช่องเหรอป่ะคนดูเยอะไหมครับ
ได้ไม่เป็นไร ก็พอได้อยู่ 100-200 อะมาอยู่แล้ว
สองร้อยร้อยสองร้อยมันเป็นเงินดิ
นึกว่าจะหมื่นสองหมื่น
ร้อยสองร้อยบ่เป็นเงินดิวิว
วิวเหรอ
อา
วิวเราสองคนคนนี่แหละ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับแฟนคลับ FC สวัสดีครับ นางเอกอ๋อมแอ๋มพักผ่อนนะครับผม สวัสดีครับ โชคดีทุกท่าน มีความสุขทุกคนนะครับ รักพัทยาครับผม สวัสดีครับ